เมนูห่อข้าวไปทำงานวันนี้ค่ะ ผัดหมูใส่เห็ด ใส่แครอทแม่ก็ปรุงรสทั่วไปเลยนะคะ ใส่ซอสหอย ใส่ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตักชิมค่ะ ชิมเสร็จแล้วก็ใส่กล่องห่อไปกินที่ทำงานได้เลยค่ะ วันนี้เด็กชายเข้าใจว่าแม่ให้เงินไป ยี่สิบ บาท หน้าตาเอาเรื่องเลย กลัวจะได้เงินไป ยี่สิบ บาท แต่พอเห็น สี่สิบ แล้ว โอเคโล่งใจลงรถไปเรียนได้ ส่วนแม่นั้นก็เข้าออฟฟิศค่ะ เมนูตอนเช้าของแม่ก็คือปากหม้ออร่อยมาก พอสี่โมงครึ่งได้เวลาเลิกงานแม่ก็เตรียมตัวเก็บของรถก็ติดแม่ก็พยายามรีบไปรับลูกชายนะคะ วันนี้ลูกชายมารอเลย ยิ้มมาขนาดนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังแน่ๆเลย มาถึงก็บอกแม่ว่าแม่วันนี้ให้ตังค์เพื่อน ยี่สิบ เพราะว่าเพื่อนมาขอสมุด แต่เจไดไม่ให้สมุดเจไดก็เลยให้ตังค์เพื่อให้เพื่อนไปซื้อ เป็นคุณพ่อสายเปย์มากเลยจ้าพ่อหนุ่มตัวแค่เนี้ย เปย์สาวซะแล้ว แม่ละปวดหัวจริงๆเลย